สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาชวนทุกคนนะครับทำขนมปังครีมซอสปูนิ่มนะครับหรือว่าเป็น white sauce นั่นเอง ก่อนจะไปทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับผมเตรียมปูนิ่มนะครับไว้ 2 ตัว จากรุ่งกิจฟาร์มนะครับฟาร์มปูนิ่มแช่แข็ง นะครับมีปูนิ่มมีวิปปิ้งครีมแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ กระเทียมหอมใหญ่ พริกไทย แล้วเราก็จะมีเกลือนะครับคอยตัดรสชาตินิดนึงอันนี้เป็นเนยจืด โอเคครับเดี๋ยวเราไปผัดไส้กันครับ ขั้นแรกนะครับผมก็ตั้งกระทะนะครับไฟกลางๆ ใส่เนยจืดลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ตั้งไว้ให้เนย ละลายนะครับละลายดีก่อน พอเนยละลายนะครับผมก็จะตามด้วยหอมใหญ่นะครับ ก็จะผัดหอมใหญ่นะครับให้นิ่มนะครับนิ่มระดับหนึ่งนะพอหอมใหญ่นะครับเริ่มมีสีที่ใสขึ้นนะครับผมก็จะใส่กระเทียมลงไป นะเพราะว่าต้องการแค่กลิ่นเขานะครับไม่อยากให้เขาไหม้ นะก็ผัดจนหอมกับกระเทียมเนี่ยส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หอมมากแล้วนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ก็นิ่มแล้ว ครับจากนั้นผมก็จะตามด้วยปูนิ่ม นะครับ ใครนะครับไม่ทราบวิธีการล้างปูนิ่มนะครับหรือว่าการตัดแต่งปูนิ่มเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดด้านล่างอีกทีหนึ่ง ผมก็จะผัดเขานะครับผัดให้เขาสุก นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับก็ โชว์ฟอร์มนิดนึง โอเคนะครับก็ให้เขา สุกดีก่อน นะครับ พอปูนิ่มเนี่ยสุกนะครับสุกดีแล้วผมก็จะใส่ตัววิปปิ้งครีมลงไป นะครับ สัดส่วนที่ให้ไปเนี่ยนะครับบางทีเราก็ใช้ไม่หมดนะครับก็ ดูตามความเหมาะสมเนาะเวลาทำพวกอาหารประเภทนี้ นะครับเวลาเป็นไส้ขาวเนี่ยผม อาศัยการกะมากกว่า โอเคนะครับก็ผัดให้เขาเดือดอีกนิดนึง ชิมรสชาตินะครับ ถ้าชอบเค็มก็เพิ่มเกลือ นะครับ เราก็จะปรับรสชาติด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับพอ ปรับรสชาติเสร็จก็จะใส่แป้งลงไปนะครับตัวแป้งนะครับก็ค่อยๆใส่เนาะ ผัดไปสักพักหนึ่งเขาก็จะหนืดขึ้น นะครับถ้ายังหนืดไม่พอเราก็ค่อยใส่เพิ่ม ของผมได้ละ ก็เทใส่ภาชนะนะครับแล้วก็พักเอาไว้ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวนะครับเขาก็จะเซตตัวแล้วก็จะแข็งขึ้นมากกว่านี้ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับไส้ปูนิ่มครีมซอสของผมเดี๋ยวผมจะพักให้เย็นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะครับก็มีแป้งขนมปัง น้ำตาลทราย สูตรนี้นะครับสูตรแป้งเนี่ยเป็นสูตรเดียวกับขนมปังไส้กรอก นมผง ใส่รวมกันไว้ก่อนเลยนะครับเนยจืด ไว้ใส่ตอนหลัง ยีสต์นะครับยีสต์หวาน เกลือ น้ำนะครับก็จะมีน้ำเย็นแล้วก็ไข่เบอร์2 1ฟอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันครับ เครื่องนวดที่ผมใช้เป็นของ King นะครับ King Bakery เนาะ ตัวนี้เขาจะนวดได้แม็กซิมัมประมาณ8กิโลนะครับ โอเคผมก็เปิดเครื่องนะครับด้วยความเร็วต่ำนะให้ส่วนผสมของแห้งเนี่ยกระจายตัวทั่วดีก่อน พอของแห้งกระจายตัวนะครับผมก็จะใส่ของเหลวตามลงไป จากนั้นก็จะนวดให้ส่วนผสมนะครับจับตัวกันเป็นก้อน ส่วนผสมจับตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะครับผมก็จะใส่ยีสต์ลงไป พอใส่ยีสต์ลงไปนะครับก็จะปรับ speed เป็นระดับกลางแล้วก็นวดต่อจนยีสต์กระจายตัวนะครับทั่วดี จะสังเกตเห็นนะครับว่าส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะครับจากนั้นก็จะตามด้วยเกลือนะครับใส่เกลือลงไปผมก็จะนวดต่อนะครับจนโดเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นหรือว่ามีโครงสร้างที่ดีขึ้น ยืดหยุ่นได้ โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า จังหวะนี้เราก็จะดูนะครับว่าโดของเราเนี่ยแห้งไปไหมถ้าแห้งก็ค่อยๆเติมของเหลวนะครับแต่ของผมเนี่ยผมโอเคแล้วแล้วก็มายืดดูนะครับถ้าเขาเริ่มได้ฟิล์มเนาะมีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นผมก็จะใส่เนยในขั้นตอนนี้เลย นะครับ พอใส่เนยนะครับผมก็จะนวดต่อนะครับจน ได้ฟิล์มเลยนะครับ ถ้าใครนะครับไม่ทราบว่าฟิล์มระดับไหนประมาณไหนนะครับผมทำคลิปเรื่องของการเช็คฟิล์มที่ผมชอบใช้ไว้แล้ว นะครับเดี๋ยวผมแปะให้ด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คฟิล์มกันดูครับ ค่อยๆขึงออกมานะครับ ได้บางๆระดับนี้นะครับผมก็โอเคละ นะ นี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะครับ โอเคเอามือชุบน้ำก่อนนะครับ กันติด เดี๋ยวเช็คฟิล์มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะพับนะครับพับแล้วก็รวบโดให้เขามีผิวตึง เวลาที่เขาขึ้นมาเราก็จะสังเกตได้ง่ายเนาะ อีกอย่างหนึ่งเวลาตอนที่เราไปตัดแบ่งเนี่ย แล้วก็ตอนขึ้นรูป Pre-shape เนาะผิวเขาก็จะไม่ได้ขรุขระ นะครับผมก็จะพักนะครับปิดฝาแล้วพักไว้ประมาณ 60-90 นาทีจากนั้นเราจะมาตัดแบ่งโดกันครับ โอเค ครบเวลาแล้วนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับจะเทนะครับเทโดลงบนโต๊ะนะครับแต่ว่าโรยแป้งกันติดก่อน เทแป้งโดลงบนโต๊ะ แล้วก็จะตัดแบ่งแป้งโดนะครับเป็นก้อนละ 60-70 กรัม แบ่ง ตัดแบ่งเสร็จนะครับผมก็จะขึ้นรูป pre-shape นะครับเป็นก้อนกลมๆนะครับ เก็บไปนิดนึงนะครับ เรียงพักเอาไว้นะครับ ขึงนิดนึงนะครับ เรียงพักไว้ ก็จะคลุมพลาสติกนะครับแล้วก็พักเอาไว้ ประมาณ 15-20 นาที นะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาใส่ไส้ โอเคครับครบเวลาอันนี้ก็เป็นไส้นะครับที่ผมพักแช่เย็นเอาไว้ โอเคเดี๋ยวมารีดไล่อากาศแล้วก็ขึ้นรูปจริงกันครับ ตบนะครับใครจะใช้ไม้คลึงก็ได้เนาะ พลิกกลับด้าน แล้วก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลางได้เลยครับ จริงๆตัวปูนิ่มเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นใส่ไส้เนาะก็สามารถแบ่งตัดแต่งเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับแต่อันเนี้ย ผมอยากให้เขาดูแบบว่า เป็นมีทั้งขา มีทั้งตัวแบบเต็มๆนะครับผมก็เลยไม่ได้ตัดแต่งอะไรมาก ใส่ไส้ไปตรงกลางนะครับหลังจากนั้นก็ห่อนะครับแล้วก็เก็บปลายให้สนิท ห่อ เก็บปลายนะครับ ได้แล้วนะครับก็วางพักไว้ โรยแป้งกันติดนะครับตบไล่อากาศพลิกกลับด้าน ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง เลือกชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำเองกินเอง โอเคครับแล้วก็ห่อนะครับ พยายามนะครับเก็บปลายเขาให้สนิท ขึ้นรูปเสร็จก็จะวางพักไว้ประมาณ 30-40 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็จะวอร์มเตาอบ ไฟ 190 องศาครับ โอเค ครบเวลานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทาหน้าเขานะครับด้วยไข่ไก่นะครับไข่แดงผสมนมจืดนะครับไข่แดง1ฟองผสมนมจืด1ช้อนโต๊ะ ครับทาหน้าเขาบางๆก่อนเข้าอบ โอเคจากนั้นนะครับผมจะใช้กรรไกรแต่งหน้าเขา คลิปแบบนี้ได้เลยนะครับ ใครจะโรยชีสเพิ่มชีสก็แล้วแต่นะครับได้เลย อบนะครับเป็นเวลา 12-15 นาทีถ้าเกิดสีดูยังไม่ค่อยเข้มนะครับก็เพิ่มไปเป็น 18 นาทีได้ ครบเวลาแล้วนะครับเอาขนมปังออกจากเตา โอเคตักขึ้นพักนะครับ พักให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามา ฉีกดูเนื้อด้านในกัน นะครับ สีโอเคเลยนะครับ <coughs> กลิ่นของครีมซอสก็หอมนะครับ โอเคครับให้เย็นก่อนเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน ขนมปังครีมซอสปูนิ่มของผมนะครับก็เย็นแล้ว นะครับแป้งนุ่มมากนะครับแล้วก็กลิ่นหอม ดูเนื้อนะครับดูปูนิ่มของผม เป็นขาเลยนะครับ เนื้อปูเต็มๆนะครับลองชิมรสชาติกันดูครับ ก็ตัวแป้งนะครับ นุ่มแล้วก็มีความหนึบนิดๆนะครับส่วนตัวไส้ก็จะหอมกลิ่นของ ครีมซอสนะครับมีความเค็ม จากตัวปูนิ่มแล้วก็มีเกลือนะครับ ลองทำดูนะครับจะ create เป็นไส้อะไรก็ได้นะครับสูตรแป้งตัวนี้ นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ